สวัสดีครับ ก่อนจะไปรับชมกันก็อย่าลืมนะครับ ไปกดติดตามแฟนเพจผู้แปลด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาแล้ว ก็ไปกันเลยนะครับ Let's go เอ๊ะ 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 เสียงคำรามของไอ้ปัญญาอ่อนมันน่ากลัวขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เอ๊ะทำให้ฉันบาดเจ็บจนได้สินะ <laughs> เจ้าสีใจเย็นๆก่อน เอ๊ะ ไหนๆ เราก็เป็นคนบ้านเดียวกันแล้ว อย่าโกรธผมเลยนะ นะ อย่าโกรธเลยนะ ไอ้หมอนี่มันเป็นบ้าไปแล้วงั้นเหรอ หรือว่ามันจะเป็นคนปัญญาอ่อนเหมือนกับข้า โกรธอะไรกันข้ากำลังตื่นเต้นอยู่ต่างหากล่ะ <laughs> ฉันถูกบังคับให้เรียนวิชาบ้าบออะไรกันก็ไม่รู้นานถึงสิบสองปีเชียวนะ นายไม่เข้าใจหรอก นายเรียนในโรงเรียนกับเพื่อนๆ แล้วฉันล่ะ ฉันต้องแบกฟืนตั้งแต่อายุหกขวบ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ ต่อยผมทำไมเนี่ย พลังของนายสุดยอดไปเลย ถึงฉันจะโดนขนาดนี้ แต่ก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรสักนิด ไอ้ปัญญาอ่อน นายเปลี่ยนร่างแบบครั้งที่แล้วได้หรือเปล่า เปลี่ยนเป็นตัวอะไรได้บ้างล่ะ มันก็ได้นะ แต่เจ้าต้องนึกภาพของสิ่งที่เจ้าต้องการเอาไว้ในใจ แล้วก็อย่าลืมรวบรวมสมาธิด้วยล่ะ เพราะนี่คือการร่วมมือกันระหว่างเจ้ากับข้าอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกละ ได้เลย เปลี่ยนเป็นโล่ทรงกลมมือซ้ายเนาะ จัดไป ให้ข้าจัดการหมอนี่เลยไหม มันง่ายเลยละสำหรับข้านะ เขาเป็นคนในครอบครัวของฉันเนาะทำแบบนั้นไม่ได้หรอก แกนั่งตี แอล โอ แอล ตั้งแต่มัธยม ส่วนฉันต้องไปถางหญ้าในสวน มารตัวนี้แปลงร่างได้งั้นเหรอ น่ารำคาญชะมัด เฮ้ยเฮ้ยพอได้แล้วนะ แกคิดว่าพวกเราไม่รู้เรื่องแกที่ไปแอบชอบผู้หญิงข้างบ้านงั้นเหรอ ทำไมฉันถึงมีความรักแบบนั้นบ้างไม่ได้ล่ะ หา ทุกคนรู้เรื่องหมดแล้วงั้นเหรอ อืม ไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ เออ ไม่รู้อ่ะ แม่ก็ไม่รู้จ้ะ อีละเฮ้ย ฉันน่ะต้องมาลำบากลำบน ส่วนแกต้องอยู่สุขสบายเรียนโรงเรียนอย่างดิบอย่างดี แล้วมันยังไงกันล่ะ ฉันจะรักใครชอบใคร เกี่ยวอะไรกับนายด้วยไม่ทราบ อีไม่เกี่ยวงั้นเหรอ ทำไมจะไม่เกี่ยว ฉันน่ะเคยเกลียดนายมากๆเลยละลี่อี้ฟานหลานสุดที่รัก เพราะว่าฉันน่ะอิจฉานายที่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ฉันต้องการ แต่ฉันกลับทำแบบนั้นไม่ได้ แต่หลังจากที่ได้เห็นมารน้อยของแก ฉันก็รู้สึกดีใจทนแทบไม่ไหวเลยละแอะครั้งแรกเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบกับมารตัวเป็นๆเลยละ เพราะงั้นฉันจะฆ่ามันซะเพื่อกลายเป็นนักพจน์ตัวจริงยังไงล่ะ มนุษย์ระดับฝึกหัดอย่างเจ้าเนี่ยนะ จะจัดการข้าฝันไปเถอะ ข้าไม้ตาย อัศนีกำจัดมารสังหารจิต เอ๊ะสวยแล้ว อย่าทำแบบนั้นนะเจ้าสี อีฟานหนีแล้ว ฮะฉันไม่กลัวหรอกนะฉันน่ะอดทนนายมานานนับสิบปีแล้วยังไงก็เข้ามาเถอะนะ ฝีมือไม่เลวนี่แต่พลังพวกนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของมารตัวนั้นเท่านั้นแหละเอ๊ะเอ๊ะนั่นนั่นมันนี่เป็นอะไรกันไปหมดแล้วเน่ชายสีด้านหลังนายนะ ไอ้มนุษย์ต่ำทราม เชี่ยอะไรเนี่ย พวกเจ้าก็ดียังไงถึงจับข้ามาขังเอาไว้นานขนาดนี้ เตรียมตัวเตรียมใจตายแล้วหรือยัง พวกมนุษย์บ้า
Get me out of now.